ถ้าหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด
สวัสดีครับ JMINTFORD นะครับผม คลิปนี้ Wildtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อตัวท็อป ราคาณปัจจุบัน หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท พิเศษตอนนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีเลยนะครับ ไม่มีแคมเปญไหนจะคุ้มกว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม Wildtrak ตัวท็อปขับเคลื่อน สี่ ล้อมากับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด คันนี้ตกแต่งชุดแต่ง Wild นะครับ เปลี่ยนใส่แม็ก ยี่สิบ ยาง แอล ที ลุยๆ ของ Cross Breeder ช่วงล่างยกสูงขึ้น สอง นิ้วหน้าหลัง เปลี่ยนโช้ค Profender ปีกนกของ Profender คลิปรีวิวเต็มๆเนี่ยสามารถรับชมได้ทาง YouTube ช่อง JMINTFORD นะครับผม คุณผู้ชมหากกำลังสนใจรถยนต์ Ford อยู่ มีเงื่อนไขในใจอย่างไร อยากใช้เงินออกรถกี่บาท อยากแต่งมากน้อยประมาณไหน ลองทักมาคุยกันนะครับ ก่อนจากกันไปผมรบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์ช่อง JMINTFORD เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
พี่มีเงื่อนไขในใจยังไงให้บอกผม พี่อยากแต่งมากแต่งน้อยแค่ไหนออกรถเท่าไร